สวัสดีค่ะพบกันอีกแล้วค่ะ อันตอนนี้อเมริกาสิห้าโมงละค่ะ อันหนูมากินอันข้าวเที่ยงว่างหันนี่ อันว่ามื้อแลงกลับมาว่าสิมาก้อยกุ้งกินว่าซั่นเดะเพิ่งเอากุ้งออกแซ่บวันนี้ว่าสิพาสุกี้ไปย่าง อันเดี๋ยวเดี๋ยวอันสิพาไปเบิ่งสุกี้สิถามเพิ่นว่าเพิ่นสิอยากไปย่างบ่เด้อเพิ่นนอนเพิ่นนอนอันเล่อันล่างอยู่ท่าท่าท่าอันเบิ่งผู้บ่าวย่างผ่านนะหน้าบ้าน Hi Suki What you doing? แล้วเพิ่นสิเพิ่นสิอยากไปย่างเพิ่นจะเฮ็ดหูตั้งบ่เด้อ You wanna go for a walk? Go for a walk? Yeah? Wanna go for a walk? Go get your thing. Come on. Go get your thing. Go get the leash. You wanna get go get the leash? Where is it? Where? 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 You wanna go for a walk? Where is it? Where is it? Okay, where? You know where? Tell mommy where? Where you reach at? Where? Is it up there? Is it up there? Yeah? Go get it. Go get it. Go get it. Right here? It's right here? Okay, okay. Hold on. แป๊บนึงอันเดี๋ยวอันอันอันหนูเอาอันหนูเอาแนวอันปลอกคอย่างเพิ่นนะเพิ่นรู้หมองเพิ่นรู้หมองอยู่ข้างหลังตู้เย็นเพิ่นรู้หมองเอาไว้เด้ Come here. Okay. What do you have to do? Come here. Come here. Come here. Sit down. Sit. Okay. เพิ่นรู้เพิ่นรู้หมองเพิ่นรู้หมอง Okay. Sit. You ready? You wanna go for a walk? There you go. Come hi hi. Sit down. Okay, sit. Sit. Sit down. Sit down. Good girl. There. Okay, this one, this one. And that's it. Hey, still, still, still. Sit down. Sit. Sit down. Sit. Come here. Sit. Sit. There you go. Hold on. One second.
Up to you. You going?
Up to you.
Yeah, you can follow us. Maybe we go walk around the neighborhood.
If you don't want me to go, I won't. It don't matter.
Up to you.
Tell me what you want.
She me, but she want. Yeah, can you can you bring me the what happened? Water. เบิ่งสิพาเบิ่งนั่งนั่งสิไปแล้วเด้อนี่ Come on, baby. ตื่นเต้นหลาย Hold on, slow down, slow down. หน้าบ้าน มันเป็นลมๆแล้วแหมหนูละหนาว Come on, come on. Hurry, hurry. อันเบิ่งหน้าบ้านหนูหน้าบ้านมันเป็น park เลยนะพาหลอนมาย่าง ที่จริงกะเห็นบ่หน้าบ้านอันหน้าอันมันเป็นมีสนามเด็กเล่นหน้าบ้าน อันนี้บ้านหนูหลังข้างหน้าข้างหน้านี่แล้วบ้านหมู่ทางทางในมันจะเป็นหน้าบ้านบ้านหนูมันอยู่ติดถนนนะ ติดกับอัน park อันมานั่งนั่งมานั่งซุ่มกันอยู่นี่ก็ได้เด้อ Suki, hold on, sit down, sit, sit down, good girl. แป๊บหนึ่ง There you go. Come here, Suki. มันบ่ค่อยได้ออก หนูบ่ค่อยมีเวลามื้อนี้หยุด มื้อนี้หนูหยุดงานนะหนูหยุดงานสาม สามมื้อเพิ่งกลับมาจากนิวยอร์กเมื่อวาน เมื่อยเมื่อยมื้อนี้อั่นก็เลย อันนั้นก็เลยว่างบ่ได้ไปเฮ็ดงานหนูก็เลยพาหล่อนมามานั่งเล่นหน้าบ้านนี่ล่ะ บรรยากาศ บรรยากาศเป็นจั่งใด บอกเจมส์ถือน้ำมาให้ขวดหนึ่ง โอ้ย บรรยากาศเป็นจั่งใด หนูก็ว่าบรรยากาศมันเป็นตาอยู่อยู่เดะ มันเป็น มันเป็นหนาวหนาวแล้วมันเป็นลมลม เอ้ามื้อนี้หนูใส่ชุดสีชมพูคือกัน มื้อนี้หนู อั่น มื้อนี้หนูคือเป็นหนูน้อยสีชมพูแท้ล่ะ เป็นคือทรงสิบ่สำบาย มื้อวานนั้นนั่งรถมา เบิ่งพ่อเพิ่นมาแล้วพู้นน่ะ เบิ่ง เบิ่งสุกี้เห็นพ่อ See daddy? See daddy? ซี้ล่ะค่ะ อั่น พ่อเพิ่นยืน ซี้ล่ะค่ะ อั่น ส่วนมาก อั่น อยู่ต่างประเทศเขาเจ้าสิใช้เวลาอยู่กับครอบครัวนะ หนูก็บ่ค่อยมีหมู่หลายเนาะ เวลาหนูบ่มีหมู่หลายแม่นบ่ แล้วก็ถ้า หนูก็บ่อยากไปไสปานใดนะ เบิ่งบรรยากาศ อั่น ยามมื้อแลงมาลางมื้อ อั่น จะมีครอบครัวเขาเจ้ามานั่งเล่น อั่น กีฬาเล่นนำหมู่นี้นะ สุกี้ come here. หั้นล่ะ หนูก็บ่อยาก อั่น ถ้าบ่ หนูก็บ่มีหมู่ดอกหวา ถึง ถึงมีหนูก็บ่ค่อยอยากไปไส เพราะว่าวันหยุดวัน อั่น เวลาว่างเรา เราก็มาเล่นอยู่กับครอบครัวจั่งซี้ มาอยู่ใช้เวลาอยู่กับครอบครัว
I'm not excited.
ค่ะ เอ้า What happened?
She ran into my knee. What is her problem?
I don't know. Run, run, run.
You just saw me five minutes ago.
<laughs> ลูกสาวหล้า ลูกสาวหล้า ก่อนขี้ใหญ่
You just saw me five minutes ago. What's up?
อั่น เห็นพ่อเพิ่นทุกมื้ออยู่นี่ อยู่นำกันหมดมื้อเดะนี่ บรรยากาศเป็นจั่งใดคะ
Crazy? Huh? Easy, easy, easy. Get me all wet.
บรรยากาศ อั่น ข้างนอกเป็นตาแล่นเล่นบ่ ค่ะ อั่น ยามมื้อ ยามมื้อแลงมา เด็กน้อยฝรั่งน่ะเขาเจ้ามาเป็นครอบเป็นครัว Honey, you wanna walk her? Look at her. Okay, you holding her, and then we can go uh walk around the neighborhood. Getting shorter. Okay, let's go for a walk, Susu.
Where we going?
In the neighborhood. เดี๋ยวดูสิพาย่างหาเลาะ มื้อแลงหนูจะไปเฮ็ดก้อยกุ้งสู่เบิ่ง หนูกินทอดลูกชิ้นไปหว่างค่ำนี่ เอ้อ หว่างยาหัวก็แล้วนี่ ทำความสะอาดบ้านอยู่ ป๊าดสีชมพู เบิ่ง เกิบก็ยังสีชมพู สิพาไปเบิ่งบ้าน มันจะมีหม้อง หม้องบ้านหนูอยู่มันสิเป็นแบบว่า อั่น คน คนแบบธรรมดาน่ะแหม ระดับธรรมดา มันจะมีคล้ายคล้ายเขาเจ้าเอิ้นว่า อั่น มันเป็น trailer น่ะแหม เป็นคล้ายคล้ายแบบว่า อั่น เป็นบ้านเป็น บ่เป็นทรงบ้านอะ มันเป็นอันยาวยาวอะแหม เป็นอยู่ แล้วก็มีอีกพวกหนึ่งก็สิเป็นแบบว่าหลังใหญ่ใหญ่เลยเดะ แต่หม้องหนูอยู่นี่สิเป็นคล้ายคล้ายว่า อั่น ปะปนกันไปจั่งซี้นะ หั้นล่ะ เริ่มสิหนาวแล้ว หนูล่ะบ่มักหน้าหนาว เวลาหน้าหนาวมาเด้อ เหงาเหงา นั่งแนมหน้าต่างฝนตก ฝนตกหิมะตก เหงา คิดฮอดเมืองไทยแรง อันนี้ อั่น เพื่อนบ้านใหม่ยังบ่เคยเห็น เขาเจ้าย้ายเข้ามาใหม่บ้านหลังนี้เพิ่งขายไป บ้านหลังนี้ อั่น ติดบ้านหนูที่เคยบอกนั่นแหละ บ้านหลังนี้ติดบ้านหนู เคย อั่น มักเอาแนวกินให้สุกี้กินค่ะ อันนี้มันสิเป็นในหมู่บ้านเข้ามาอีก แต่ว่าบ้านหนูมันอยู่ติดถนน อยู่ติดถนน ห้านาทีก็ฮอดทุกหม้อง มักอีละ วันหยุดหนูก็เฮ็ดจั่งซี้ล่ะ ไปหา เลาะหาเที่ยวมาแล้วก็คิดฮอดลูกหลาย คิดฮอดสุกี้หลาย นี่ค่ะ เขาเจ้าก็อยู่จั่งซี้ล่ะ อยู่ไผอยู่มัน อยู่ไผอยู่มัน บ่ลมลม ใบไม้ก็สิร่วงละ ฮาโลวีนแล้วเดะนี่ ฮาโลวีน อั่น สิ้นเดือนหน้าก็ฮาโลวีน เขาเจ้าก็สิเริ่มสิตกแต่งแล้ว หนูก็สิได้ตกแต่งบ้านเจ้าของคือกัน เขาเจ้าก็สิมีบักอึ มี อั่น รูปผีหลอก รูปหุ่นอิหยังหั้นล่ะ มาตั้งไว้หน้าบ้าน มีไฟ What? Why not? <laughs> อ้อ อ ซื้อลื่นดอก สุกี้ <laughs> สุกี้ยังบ่ฮอดสองปีเดะน่ะ ปีกว่า แต่นางเฒ่า สุกี้นี่เป็นหมาตัวแม่เดะ บ่แม่นหมาตัวผู้ นางทำหมันเรียบร้อยแล้ว โอ๊ย หนูเอามา อั่น พักหนึ่งเนาะ เป็นอันนั้นรอบเดือนครั้งแรก หนูล่ะสิฮากตาย จับทำหมันเลยรอบสองบ่ให้มันเป็นอีกเลย เป็นจั่งใดบ้านเขาเจ้า เขาเจ้า
I like that style.
You like that style? เจมว่าอยาก อั่น เฮ็ดบ้านออกมาจั่งซี้ว่าซั้น บ้านหลังนี้นะ แต่ว่า อั่น อยู่ อยู่นี่มันบ่คือบ้านเราเนาะ แบบว่าเราสิ อั่น เราสิเติมต่อ อั่น อิหยังออกมาจั่งซี้แหม เติม เติม อั่น เติม อั่น อั่น อิหยังเกาะ เติมชานออกมา เติมหน้าต่าง ต่อครัวออกไป เราก็ต้องไปขอใบ permit ใบ อั่น อนุญาตก่อน คันซั้นเราก็บ่สามารถเฮ็ดได้ มัน มันบ่ถูกกฎหมายนะ ก็มันยากทุกอย่างหั้นล่ะ มันทุกอย่างก็ต้องมีใบหมด เมืองนอกบ่คือบ้านเรา บ้านเราก็ง่าย หนูมักอยู่บ้านเราก็คือของกิน แต่ว่าหนูมักอยู่เมืองนอกก็คือว่าคุณภาพชีวิตเขาเจ้า คุณภาพชีวิตมันต่างกัน แบบ บ้าน บ้านเรามันก็ คนจนก็จนเลยเนาะ อยู่นี่คน ถ้าคนจนก็ มีรัฐบาลเขาช่วยจั่งซี้นะ มันก็ดีอีกแบบหนึ่ง ค่ะ นั่นแหละ หนู หนูก็มักแบบทุกสิ่งทุก ทุกอย่าง ก็คือว่าแหล้ว แบบ อั่น บ้านเขาเขาเจริญแล้วเนาะ บ้านเรามันยังบ่เจริญ หนูว่า อั่น รี เจมส์ retire ก็สิพากันกลับไปอยู่เมืองไทยพู้นล่ะ เพราะว่า อั่น นอกจากซะว่าเราสิไปอยู่ อั่น เห็นบ่ ขายบ้านแล้วก็สิขาย มีเรือ อั่น นอกจากซะว่าสิย้ายไปอยู่รัฐ อั่น รัฐ รัฐ รัฐที่ อั่น ค่าครองชีพมันสูง ที่มันถูกอะแหม เพราะว่าอยู่หม้องหนูอยู่นี่รัฐค่าครองชีพมันสูง ภาษี ภาษี อั่น สูง ค่ะ เพราะว่าบางรัฐ อย่างรัฐฟลอริดาจั่งซี้ เวลา อั่น คนแถวนี้เขาเจ้า เวลาคน <laughs> เจมส์เอิ้น หนูย่างสาคาตะโมอยู่ Yeah. Score? Hawk? Where?
Up in that tree, that old tree, dead tree.
Oh.
You'll see him in a minute.
I don't see it.
He'll move in a minute.
Okay.
Right on that middle branch. Looks like leaves.
Huh. เอ้า เว้าฮอดไสแล้วล่ะ ลืมอีกละ
You see him move? It gives you.
อ๋อ เว้าฮอดเรื่อง อั่น หั้นล่ะ เวลา อั่น หม้องรัฐ รัฐฟลอริดาน่ะ เวลาคนแถวนี้เขาเจ้า retire อันนั้นแหม เขาเจ้าก็ย้ายไปอยู่พู้น เพราะว่ามันบ่ได้เสียค่าภาษีสูง ค่าครองชีพมันถูก เวลาเขาเจ้า retire เขาเจ้าก็สิได้เงิน retire แม่นบ่ล่ะ แล้วค่าครองชีพมันก็ถูก เขาเจ้าก็สิย้ายไปอยู่พู้น ถ้าหามาอยู่นี่ อยู่หม้องเก่า retire แล้วก็ได้เงิน ได้เงินอยู่ ได้เงิน retire อยู่เป็นเดือนแม่นบ่ แต่ว่า อั่น ค่าครองชีพมันแพง มันก็บ่ balance กัน เราก็ต้องย้าย ย้ายไปอยู่หม้องอื่น แต่ว่าฝรั่งการย้ายถิ่นฐานมันเป็นเรื่องปกติ เขาเจ้าก็ไปเริ่มต้นใหม่ ก็ไปอยู่หม้องใหม่ก็ไปเริ่มต้นใหม่ เนี่ย เพราะว่ามันก็บ่แม่นเรื่องสำคัญของเขาเจ้านะ เพราะว่าอยู่ อยู่หม้องบ้าน ถิ่นฐานเดิม เขาเจ้าก็บ่ได้แบบว่า สนิทสนิทกันคือบ้านเราจั่งซี้นะ บ่ได้แบบกินข้าวนำกัน บ่ได้แบบ ไปอยู่ไสเขาเจ้าก็มีครอบครัวมีเป็นส่วนตัวของเจ้าของ มันก็เลยบ่ยากอะหนูว่า ค่ะ นั่นแหละ หนู หนู หนูก็มัก มักอยู่ อั่น คุณภาพจั่งซี้ ชีวิต มันดีกว่ากันนะ แต่ว่าให้ ถ้าว่าเลือกความง่ายสะดวกหนูก็ เรา หนูก็ว่าสู้เมืองไทยบ้านเราบ่ได้ มัน มันสะดวกง่ายกว่า อีกอย่างหนูก็มักกฎหมายอยู่นี่นำ กฎหมายเมืองไทยเรามันบ่แข็งแรงเนาะ เฮ็ดหยังก็เป็นตาย้าน พอ พอ พอเราได้มาอยู่พี้เราก็ มีข้อเปรียบเทียบกันอะนะ เอ้า หนูคาจ่มอยู่ เปรียบ ฮาสุกิมันอยากออกกำลังกาย แล้วก่อนแล้ว ยังบ่ทันจริง กบกบกบ เอาไปต้ม <coughs> What is that?
For sale.
Huh?
For sale.
For sale?
Oh.
How much?
Uh-huh.
เฮ้ย Yeah, yeah, yeah. อันนี้อันบ้านหลังนี้นะเนี่ย อยู่หลังบ้านหนูเด้นี่หลังบ้านหนู วันอัน วันวันคริสต์มาสนะพวกนี้ซื้อคุกกี้เป็นกล่อง แล้วก็เอามาให้ให้เราเพราะว่าเราอยู่หลังบ้านหนู อยู่หลังบ้านหัวติดกัน แล้วก็มีบ้านหลังนี้ ข้างๆกัน แต่ก็บ่สนิทกันดอกแต่อันก็พยายามที่จะ เป็นมิตรไมตรีกับทุกๆคนบ่บ่อยากสร้างศัตรู มันมีข้างบ้านเด้อ มันมีข้างบ้านยายหนึ่งเป็นพยาบาล เพิ่นก็สิว่าเพิ่นอั่นคักแรงอิหยังนี่ หนูซังซัง หนูบ่เคยเว้านำเลยมีแต่เจม เว้านำเขา อั่นเวลาขับรถผ่านเขาจั่งซี้เนาะ เขาบ่อยากเว้านำเพิ่นนะ หล่อนก็ไป หล่อนก็ไป เปิดกระจกลงให้เขาเว้านำเขาก็ ยกมือไหว้บายเพิ่น หั้นล่ะ เขาก็บ่อยากเว้านำเพิ่น เพิ่นก็เป็นคนให้เขาเว้านำบีบแตรปี๊บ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 ใส่เขา แกล้งเขาอะนะ นี่นี่นี่อันนี้บ้านข้างๆ บ้านข้างๆ บ้านข้างหลัง อีกข้างหนึ่งหนูบ่มักที่บอกฟังหรอกนี่เพิ่งจมไปหัวก็แล้วย่างออกมาฮอดแล้วเอ้ยย่างออกมาเส้นเก่า ย่างออกมาเส้นเก่า เห็นบ่ ย่างไปทางพู้น ย่างตรงไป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  มันก็สิเป็นหมู่บ้านข้างนี้แต่ตรงนี้มันเป็นที่ว่างเขาเจ้าสิขายแล้วเขาเจ้าสิสร้างสนามกีฬา ย่างไปตรงตรงพู้น ย่างไปตรงตรงพู้น ก็สิเป็น ที่หนูเคยพาย่างไปแล้วตั้งแต่คลิปแรกๆ โอ๊ย
Where's the car?
<laughs> I see. อันนี้บ้านหนูบ้านหลังข้างๆนี่ บ่ได้อั่นบ่ได้เฮ็ดหยังบ่ค่อยมีเวลาตกแต่ง
Where you going now?
I know I'm gonna sit over there.
You wanna take her?
Yeah, I take her.
I get the mail.
What mail?
I got house payment.
Yeah.
All that too.
Already? บ่มีรถ คนบ่รถมันบ่หลายเส้นนี้ เป็นตามาแล่นเล่นบ่เอา ไปมาแล่นเล่น หนูพาสุกี้ไปย่างอันแล่นอีกจักสองสามรอบก่อนเด้อ ค่ะถ้าซั้นเราก็เจอกันคลิปหน้านะคะ ขอบคุณหลายๆค่ะ เดี๋ยวมื้อแลงเราอันหนูจะเฮ็ดอีกคลิปหนึ่งเฮ็ดคลิปอัน ก้อยกุ้ง บ๊ายบาย